สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเกาะติดกระแสโลก กับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลจากหลากหลายประเทศ หลังศึกใหญ่ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติสวีเดน บอกเลยว่าแมตช์นี้ไม่ธรรมดา
comment แรกจากเวียดนามครับ หลายคนชอบบอกว่าไทยอยู่กลุ่มง่าย แต่ความจริงมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น เพราะตอนแบ่งสายเขาแบ่งทีมออกเป็น 4 กลุ่ม อันดับ 1-8 ของโลก อันดับ 9-16 อันดับ 17-24 และอันดับ 25-32 ไทยได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพ เลยถูกดันไปอยู่ในโถหนึ่ง ถึงแม้อันดับตอนนั้นคือ 13 ของโลกก็ตาม ส่วนเวียดนามตอนแรกจริงๆ ยังไม่ติดท็อป 32 ที่จะได้มาแข่งด้วยซ้ำ เพราะในศึกชิงแชมป์เอเชีย เวียดนามไม่ได้ติดท็อป 3 ที่ควรได้สิทธิ์ แต่เพราะไทยเป็นเจ้าภาพทำให้โควต้าในเอเชียขยับ เวียดนามเลยได้สิทธิ์เข้ามาเล่น เขาเปรียบเทียบตรงๆเลยว่า ถ้าเวียดนามไปอยู่กลุ่มเดียวกับไทย แทนที่จะไปอยู่กับเคนยา เวียดนามต้องเจอ ไทย เนเธอร์แลนด์ สวีเดน ซึ่งไม่มีทีมไหนที่เวียดนามจะมีโอกาสเอาคะแนนได้ง่าย ๆเลย แต่กลุ่มปัจจุบันที่เวียดนามอยู่ มีเคนยา ซึ่งถือว่าเป็นทีมที่เก็บแต้มได้ง่ายกว่าเยอะ นั่นหมายความว่า กลุ่มของเวียดนามยังง่ายกว่าไทยด้วยซ้ำ นี่คือเสียงจากแฟนเวียดนามครับ ที่อธิบายชัดเจนว่า ไทยไม่ได้อยู่ในกลุ่มง่ายเลย และถ้าเวียดนามต้องไปแทนที่อียิปต์ในกลุ่มนั้น บอกเลยว่าอาจจะเจอปัญหาหนักกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ คุณผู้ฟังล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ไทยเจองานง่ายจริงหรือเปล่า หรือจริงๆแล้ว นี่คือกลุ่มโหดที่ทีมไทยต้องฝ่าฟัน
comment ต่อมายังอยู่ที่เวียดนาม เวียดนามคนนี้บอกว่านักกีฬาสาวไทยนี่สวยกันจริง ๆ ขาใหญ่กำลังดี บวกกับการกระโดดที่สูงสุดๆ จนต้องยอมรับว่าเล่นเก่ง แถมยังดูเพลินตาอีกต่างหาก
แฟนเวียดนามคนนี้บอกว่า ทีมไทยเล่นครบเครื่องมาก ทั้งเกมรุก เกมรับ บอลแรกดีหมด ชนะก็สมควรแล้ว ในขณะที่เวียดนามเรายังอ่อนหลายด้าน ถึงจะมีบินทูเยน BT ก็ไม่พอ เพราะเธอตบแรงจริง แต่ขาดความชาญฉลาดในเชิงเทคนิค เจอทีมยุโรปก็โดนบล็อกหมด หลายเกมแล้วที่พอโดนบล็อกก็เสียสมาธิ ตีออกไปเอง ในทางกลับกัน นิวควินถึงจะไม่สูง แต่เล่นฉลาดและมีเทคนิค จึงทำให้เธอมีประสิทธิภาพมากกว่า และสรุปว่า ถ้าเทียบโครงสร้างทีม เราก็ยังแพ้ไทยอยู่หลายก้าว ชาวเวียดนามเสียงนี้กล่าวว่า พอดูทีมไทยเล่นแล้วก็เข้าใจเลย ที่ไทยเคยแพ้เวียดนาม มันเป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้น เพราะคลาสของทีมไทยยังเหนือกว่าเสมอ นี่แหละครับ คือเสียงแฟนเวียดนามที่ยืนยันอีกครั้งว่า ไทยยังคงเป็นทีมระดับสูงของอาเซียน ผลงานล่าสุดกับสวีเดนก็พิสูจน์แล้วว่า ทีมไทยไม่ได้แพ้เพราะอ่อนกว่า แต่แพ้เพราะเหตุปัจจัยชั่วคราว แต่ชั้นเชิงจริง ๆ นั้นยังอยู่ครบ เสียงจากชาวเวียดนามเสียงสุดท้ายกล่าวว่า ต้องยอมรับจริง ๆ ว่าทีมชาติไทยมีผู้เล่นที่ครบเครื่องทุกด้าน ทั้งร่างกายแข็งแรง การเล่นที่เป็นหนึ่งเดียวกัน และสิ่งที่พิเศษที่สุดคือบรรยากาศในทีม ทุกคนบนสนามดูสดใส มีรอยยิ้มเสมอ และใช้รอยยิ้มนั้นเป็นพลังใจ คอยปลุกกันและกัน นี่คือมุมมองแฟนเวียดนามครับ ที่ยอมรับว่าทีมชาติไทย ชนะไม่ใช่แค่เพราะเทคนิคและพลัง แต่ยังเพราะบรรยากาศในทีมที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และกำลังใจให้กันและกัน และนี่แหละครับ คือเสน่ห์ของทีมไทยที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกหลงรัก ต่อไปเป็นเสียงจากชาวสวีเดนกันครับ เสียงแรกกล่าวว่า ถึงคุณจะแพ้แต่คุณก็ได้แฟนๆชาวไทยเพิ่มขึ้นนะ และแฟนๆสวีเดนก็ต้องเข้าใจด้วยว่าไทยเองก็อยู่ในระดับโลกมานานแล้ว เราเคยชนะทั้งตุรกี จีน โปแลนด์ และทีมใหญ่ๆ หลายทีม คุณควรจะภูมิใจกับนักกีฬาของคุณ และเชียร์พวกเขาต่อไป ส่วนตัวผมเองก็กลายเป็นแฟนของ Isabelle Haak แล้วเหมือนกัน ทีมชาติไทยเองก็เคยอยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีมาพักใหญ่ แต่ตอนนี้พวกเขากำลังกลับมาแล้ว มีคนบอกว่า วันนี้คู่แข่งแข็งแกร่งเกินไปจริง ๆ และถ้าเราผ่านเข้ารอบไป ก็ยังจะต้องเจอศึกหนักต่อเนื่องอยู่ดี อีกเสียงหนึ่งวิเคราะห์ว่า ทีมเรารับมือกับเกมเร็วของไทยไม่ได้เลย มีแฟนที่ยังพยายามมองบวก ก็แค่ต้องรีเซ็ตใหม่ แล้วทุ่มให้หมดในเกมวันอังคาร เราเชียร์อยู่นะ และปิดท้ายด้วยความเห็นที่ตรงใจหลายคนว่า วันนี้สวีเดนเหมือนขาดพลังงานไปหน่อย และเกมนี้ยิ่งทำให้เห็นความต่างชัดเจน ระหว่าง Isabelle Haak กับผู้เล่นที่เหลือ ทุกคนที่เหลือต้องยกระดับขึ้นอีกหลายขั้น ถ้าอยากจะชนะทีมระดับนี้ได้ มาฟังเสียงจากชาวญี่ปุ่นครับ เสียงแรกที่ตรงไปตรงมา ไทย โอเมเดโต ไทย ยินดีด้วย สั้นๆ แต่ชัดเจนว่าเขามีความสุขที่เห็นไทยประสบความสำเร็จ อีกความเห็นพูดถึงผลงานต่อเนื่องว่า ไทยชนะ 2 เกมติด ยินดีด้วยจริง ๆ นี่สะท้อนว่าแฟนญี่ปุ่นติดตามผลงานทีมไทยอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่เกมเดียว แต่เห็นถึงความก้าวหน้าตลอดทัวร์นาเมนต์ อีกเสียงที่อบอุ่นมากๆ พอเห็นแฟนชาวไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นดีใจ เราเองก็พลอยดีใจไปด้วย แสดงให้เห็นว่าในญี่ปุ่นเองก็มีแฟนไทยอยู่จำนวนไม่น้อย และบรรยากาศการเชียร์ก็ส่งต่อความสุขไปถึงแฟนเจ้าถิ่น และมีเสียงปิดท้ายที่งดงามว่า เวลาไทยชนะ ฉันก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยเลย นี่คือคำพูดที่บ่งบอกว่า ญี่ปุ่นไม่ได้มองไทยแค่คู่แข่งในสนาม แต่เป็นเพื่อนบ้านที่อยากเห็นกันประสบความสำเร็จ ความเห็นต่อมามองเชิงเทคนิคว่า แมตช์นี้กับแมตช์ที่เจอจีนก่อนหน้านี้ ไทยเหมือนเป็นอีกทีมไปเลยนะ ตอนแรกยังคิดว่าจะได้สักเซตเดียว แต่นี่โหดเกินคาด นี่คือการยอมรับว่าทีมไทยพัฒนาแบบก้าวกระโดด จากฟอร์มก่อนหน้า จากที่เคยคิดว่าไทยจะพอได้เซตเดียว แต่กลับตบสวีเดน 3-0 แบบใสสะอาด เป็นสิ่งที่แฟนญี่ปุ่นเองก็ต้องทึ่ง มาฟังเสียงจากชาวเกาหลีครับ comment แรกกล่าวว่า 태국이 진짜 강해졌다. 스피드랑 수비가 완벽하네. 스웨덴이 하크만 의존하다가 완전히 무너졌어. หรือแปลเป็นภาษาไทยจะได้ประมาณนี้ครับ ไทยแข็งแกร่งขึ้นจริง ๆ เกมเร็วกับเกมรับสมบูรณ์แบบ สวีเดนพึ่งฮาร์กคนเดียวเลย พังหมด comment ชาวเกาหลีคนต่อมาครับ พินพิชายา 오늘 미쳤다 크크 파워도 있고 타점도 높고 유럽 팀들도 막기 어려울 듯 พิมพิชยาวันนี้เล่นโหดมาก ทั้งพลังทั้งจุดตบสูง ทีมยุโรปก็รับยากแน่ ลำดับต่อมาครับ 태국은 항상 에너지가 넘쳐 보인다. 선수들이 웃으면서 뛰니까 보는 사람도 즐겁다. ทีมไทยดูมีพลังตลอด นักกีฬาวิ่งเล่นพร้อมรอยยิ้มทำให้คนดูมีความสุขไปด้วย ชาวเกาหลีท่านนี้กล่าวว่า 스웨덴은 하크 말고 다른 공격 옵션이 없네. 이래서는 강팀 못 이기지. สวีเดนไม่มีตัวทำแต้มอื่นนอกจากฮาร์กแบบนี้ไม่มีทางชนะทีมใหญ่ได้ comment สุดท้าย 세계 랭킹 18위까지 올라간다니 대단하다. 일본이랑 경기하면 진짜 재밌을 것 같다. ไทยขึ้นไปถึงอันดับ 18 ของโลก น่าทึ่งมาก อยากเห็นแข่งกับญี่ปุ่นจริง ๆ ต้องสนุกแน่ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม กับเสียงวิจารณ์คำชื่นชม และคำตำหนิจากแฟน ๆ ทั่วโลก ไม่ว่าจะเวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น จีน เกาหลี หรือแม้แต่แฟนสวีเดนเอง ทุกเสียงสะท้อนให้เห็นว่าทีมชาติไทยคือทีมที่โลกจับตามองจริง ๆ แอดต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราสาระดีกีฬาดัง Top Sports Insight เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องร้อนแรงในวงการวอลเลย์บอลครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ